มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ เรื่องราวของชายผู้หนึ่ง กับรถคู่ใจที่ไม่ธรรมดา Toyota Hilux Tiger ปี 03 เครื่อง 2.5 D4D ที่ยังแรงจัดเหมือนตอนออกศูนย์ รถหน้าหลังเดิม เครื่องเกียร์ดีๆ แอร์เย็นจี๊ด กระจกไฟฟ้าพร้อมกด ช่วงล่างแน่นๆ คัสซีไร้ผุ สีอาจจะมีริ้วรอยบ้าง แต่ใจยังเต็มร้อยนะครับ ภาษีไม่ขาด เล่มพร้อมโอน ขับไกลแค่ไหนก็ไหว ขายสดเพียง 89,000 บาท ตามสภาพแต่คุ้มแน่นอน ดูรถได้ที่อำเภอจะนะ โทรหาอิดได้เลยที่ 096 982 2113 อย่ารอช้า เพราะรถดีๆ ไม่ได้มีทุกวันนะครับพี่น้อง